ดื่มน้ำมะเขือเทศหรือผลไม้สดเพื่อผิวสวยจากภายใน สาวๆ เคยสงสัยไหมคะ แค่ดื่มน้ำมะเขือเทศหรือผลไม้สดแค่นี้จะทำให้เราสวยขึ้นได้จริงหรือ มันจะเวอร์ไปหรือเปล่าที่เขาบอกว่าดื่มทุกวันแล้วผิวจะใสรูขุมขนกระชับเหมือนกินคอลลาเจนเข้าไปตรงๆ ถ้าเคยสงสัยแบบนี้ วันนี้สวยงามสมใจจะพาคุณไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าน้ำผลไม้ธรรมดาธรรมดาอย่างมะเขือเทศหรือผลไม้สดแก้วเล็กๆที่เรามองข้ามกันทุกวันแท้จริงแล้ว มันมีพลังเปลี่ยนผิวเราได้ขนาดไหน ทุกคนเคยดื่มน้ำมะเขือเทศแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ ถ้าเคยดื่มแล้วรู้สึกยังไงบ้าง บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นบางคนบอกว่าเปรี้ยวไปหน่อยแต่รู้ไหมคะ น้ำมะเขือเทศคือราชินีของน้ำผักผลไม้สำหรับผิว ในน้ำมะเขือเทศมีสารสำคัญอย่างไลโคปีน ไลโคพีน ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแรงมาก ช่วยชะลอความแก่ป้องกันผิวถูกทำลายจากแสงแดดและยังช่วยลดสิวอีกด้วย ถ้าไม่ชอบมะเขือเทศก็ยังมีผลไม้สดอื่นๆ อย่างส้มฝรั่งแครอทแอปเปิลเบอร์รี่ ที่เต็มไปด้วยวิตามินซี วิตามินเอ และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใส เรียกได้ว่าดื่มความสวยเข้าไปได้จริงๆ ประโยชน์ของการดื่มน้ำมะเขือเทศหรือผลไม้สด ผิวกระจ่างใสจากวิตามินซี วิตามินซีในผลไม้ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวไม่เหี่ยวย่นและดูเปล่งปลั่งจากภายใน ไลโคปีนช่วยลดจุดด่างดำ โดยเฉพาะจากแสงแดดน้ำมะเขือเทศที่มีไลโคปีนจะช่วยลดเม็ดสีผิวที่ผิดปกติทำให้ผิวดูสม่ำเสมอ ดีท็อกร่างกายช่วยลดสิว น้ำผลไม้สดช่วยล้างสารพิษในร่างกายถ้าดื่มตอนเช้าหลังตื่นนอนจะช่วยให้ผิวหน้าใสจากภายใน ควบคุมน้ำหนักได้ด้วย เพราะน้ำผลไม้บางชนิดมีไฟเบอร์ ช่วยให้อิ่มนานลดการกินจุกจิกสาวๆที่ควบคุมน้ำหนักก็จะผอมสวยไปพร้อมกัน เคล็ดลับเพิ่มเติม ควรดื่มน้ำมะเขือเทศแบบไม่เติมน้ำตาลและควรเป็นแบบคั้นสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาดื่มผลไม้สดควรดื่มทันทีหลังปั่นเพื่อรักษาวิตามิน หากไม่สะดวกปั่นเองอาจเลือกน้ำผลไม้กล่องที่ไม่มีน้ำตาลและผ่านการรับรองคุณภาพ ดื่มตอนท้องว่างตอนเช้าหรือก่อนนอนจะเห็นผลดีที่สุด การดื่มน้ำมะเขือเทศหรือน้ำผลไม้สดเป็นเคล็ดลับความงามง่ายๆที่หลายคนมองข้าม แต่ผลลัพธ์นั้นมหัศจรรย์มากทั้งช่วยให้ผิวใสลดสิวชะลอวัยแถมยังสุขภาพดีไปพร้อมกัน และที่สำคัญคุณไม่ต้องจ่ายแพงเลยค่ะแค่ดื่มสิ่งดีๆเข้าร่างกายอย่างต่อเนื่องสวยได้จริง ความสวยไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ แค่เริ่มจากสิ่งง่ายๆอย่างแก้วน้ำผลไม้ที่คุณเลือกดื่มในแต่ละวันก็สามารถสร้างผิวที่คุณใฝ่ฝันได้แล้ว วันนี้ช่องสวยงามสมใจขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืม สวยให้สุดแล้วหยุดที่ สวยสมใจ สวยทุกๆวันเพราะคุณคือคนสำคัญบ๊ายบายค่ะ